เฮ้อ
ปลาผมมันกัดตรงนั้นน่ะถามน้าเจดีเนาะน้าเจเนาะ
โห บทจะไม่ถ่ายอะ ก็เป็นอย่างเงี้ยพอไม่ไม่ได้ถ่ายคลิป เงาถ่ายพอดีเลย กัดหนูยางเจอรี่ รอดพร้อมกันกับเจมส์นะครับผมได้ปุ๊บเจมส์ได้ต่อเลย สวัสดีนะครับพี่ๆนะนะสายตก ก็วันนี้อยู่กับผม BEER FISHING RELAX เราจะมาเดินคลองหลังบ้านบังนะครับเส้นหลังบ้านบางฟาร์ม เส้นนี้ก็ไม่ค่อยได้มานะครับ ไม่ได้มาเลยดีกว่า บังบังเขามาเล่นไว้ เดี๋ยวเราต้องมาหาตัวก่อนว่าจะมีไหม ก็ไปรอรับชมในคลิปนะครับว่าจะมีผลงานมากน้อยแค่ไหน โอเคครับ เซตอุปกรณ์ที่ใช้นะครับก็เป็นคัน Rapala BlackThundros ลอก Alpha Air Tw แล้วก็ สาย Duraking นะครับ Duraking Hexa ศูนย์จุดแปด ช็อคหน้ายี่สิบปอนด์ Illusion นะครับผม แล้วก็กบ ยางหนูยางเจอรี่นะครับผม SFR Lure ก็เมื่อคืนฝนตกหนักไปนะ ก็เลยแบบเช้าอยากเล่นกบหน่อยก็เลยเตรียมคันแบบเท็กซัสก็ได้ กบยางก็ดี ก็ มาลุ้นกัน น่าจะเจอตัวแหละเช้าเนี้ย เหลี่ยมนี้สวยครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่คลองหนึ่งนะครับ น้ำขึ้นโคตรเยอะ ฝนก็ตก เล่นแล้วแล้วล่ะครับ No Sink ครับ Sniper วันนี้ก็จะ เนี่ย วนเหยื่ออยู่แค่นี้นะครับ <coughs> กบยาง กบยางไม่ได้เอามา มีก็ให้นาเจไปแล้วตัวหนึ่ง แซมมี่ก็ให้ไปกอบไปตัวหนึ่ง ไม่คิดว่าน้ำมันจะเยอะขนาดนี้ เซ็ง ถึงกับเซ็ง อะไร เฮ้อ
เนี่ยปลาผมมันกัดตรงนั้นน่ะถามน้าเจดีเนาะน้าเจเนาะ
โห บทจะไม่ถ่ายอะ ก็เป็นอย่างเงี้ยพอไม่ไม่ได้ถ่ายคลิป
มันดูดแล้วเฉยป่ะ
ดูดังบ๊อบ
เออ
บ่เห็นหรอ
เอ้า โอ้ยดูดูดู เจม
นี่ไงดูดูดูท่าเขาเดินดูท่าเขาเดินเดินแบบไม่มองปลา
อ่ะ
ไง
แล้วไซส์ดีด้วยนะ
เนี่ย
เออไงล่ะ เอาเท็กซัสด้วยเว้ย
ฝีมือ
เออรอแล้ว รอแล้วรอแล้ว
ไม่แล้วเราตีกันตั้งนานพี่กอฟ
กัดหนูยางเจอรี่ รอดพร้อมกันกับเจมส์นะครับผมได้ปุ๊บเจมส์ได้ต่อเลย
ของน้าเบียร์ไม่ปลดก่อนเหรอ
หึต้องปลดในถัง
ทำไมอ่ะ
ก็ดูดิมันอมไปแต่เนี่ย เอาแต่ชุดเบ็ดกูไป ไหนวะ ไหนวะ
นู่นไง
โมเบียโอเจ โอเจ
รอดแล้วนะจ๊ะเฮ้ย
เฮ้ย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 ลงไปเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
โอ้ย
อะไรวะ
รู้ที่
รีบเคลียร์เลยอะ
แม่งเกือบแล้ว ไม่มีน้ำด้วย
โอ้
ผมก็ต้องพยายาม
นี่น่าจะเดินตามนักกอล์ฟไป
โอ้ สวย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 
เฮ้ย
เบียร์ถ่ายรูปให้หน่อย
มีครึ่งโลแน่
ตึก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  เออพอเดินเข้ามาใกล้เรื่อยๆเริ่มใหญ่เว้ย อ๋อเฮ้ย ไอ้นี่แน่เลยที่เล่นผมวันนั้น แถวแถวนู้นใช่ไหม
ครับเลยตรงไฟกระโดดไปหน่อยครับตรงหน้าพุ่มพุ่มนั้นอ่ะ
อ๋อ สวยสวย
นะเจปลาใหญ่ มีปลากระตักกาวทองให้ด้วย
ที่นี่ดุ ปลาแม่งดุเออ
ปลาอะไรเนี่ย
ไปช่อนนะ
ไอ้สัตว์เนี่ยเฮ้ยกูมันก็พายไปอ่ะ
ว้าย อ้าวติด
อะไรวะ อันนี้ รีบเย็นเราอะฮะ
เพราะน้ำตรงนี้มันก็ไม่ลึกมาก
เพราะว่ากบมันกัดไม่ได้ มันตัวเล็ก
น่ามีปลาใหญ่ยิ่งเลยอ่ะ
เอ้า
เงาถ่ายพอดีเลย โอ้โห ตัวนิดนึง พี่ก๊อฟ พี่ก๊อฟ ลองนี้
ลองกระจิตมั้งเนี่ย
<laughs> มาไงวะ
มามันแหละ แล้วก็พาพันเลย
เอา โอ้โห พันเยอะด้วย ออกไปเลย
มึงจะว่ากูไม่ใช่พูดดิแล้วเราก็ปล่อยปลา
ก็สกอร์วันนี้นะครับ ได้มาสองนะ ตั้งแต่ช่วงประมาณแปดโมงเช้าได้ รวมตัวกันก็แห้วเกือบครึ่งวันนะครับผมไม่เจอปลาเลยช่วงเช้า มาได้กันช่วงบ่าย เจมส์กี่แต้ม
แต้มเดียว
พี่ก๊อฟสองนะครับ ผมก็สองเบ็ดเสร็จวันนี้ห้านะเจหายไปไหนไม่รู้ แห้วอยู่นะ ตอนอยู่ผมมาแห้ว แต่ไปดูอีกทีนะว่าแกได้กี่ตัว
มัน
อืม โอเคครับ
ฝนมันตก เลยได้ครึ่งวัน
ใช่ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้า วันนี้ก็ขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ